เออทุกคนครับคือเหตุผลสำคัญที่เราช่องเราลงคลิปช้านะครับ คุณทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามีสองเหตุผล แต่มันมีเหตุผลหนึ่งที่ เราลงคลิปช้าคือเราคิดคอนเทนต์ไม่ออกอีกเหตุผลหนึ่งก็คือผมผมขี้เกียจครับผมนั่นนั่นนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับตอนนี้เรากลับมาทำคลิปแล้วครับทุกคนไม่ต้องห่วงเออด่านด่านนี้ผมผมไม่เคยเล่นนะเออเอาจริงไม่ไม่ไม่เคยเล่นเลย ตั้งแต่มีซีซั่นสามมาผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับไปนั่งเล่นแต่ Witcher Roblox Shadow Ball แค่นั้นแหละครับ มันไม่ได้เล่นเกมเกมนี้เลยไม่ได้แตะเกมนี้เลย เพราะว่าเกมนี้ก็ ใช้แค่อัดตอนไม่มีคอนเทนต์แค่นั้นแหละครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์แล้วก็เลยต้องมาเล่นเกมนี้เช่นเคย โอเค โอ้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 มึงบทขยี้กูเลยเนี่ย บทขยี้ เออเอาไปเข้าตาวะโอ้ย โอ้เอาเข้าไป เออหลบดิจิตอล เอ้ยกล้าชนกูพวกนี้เลยอ่ะเอ้ยทำไมเพื่อนลงข้างล่างเหรอวะกูลงตามแม่งเลย ทำไมรู้สึกเหมือนข้างล่างมันจะลำบากข้างบนยังไงไม่รู้อะ มันต่อยแน่มันต่อยแน่อืมไปไปตามแผน เป่าเป่า อืมเฮ้ยทำไมกูไม่ขึ้นวะ ต่อยมันต่อยแน่มันต่อยเอ้ากดกระโดดไม่ติดโอ้จบแล้ว spacebar โอโอคีย์บอร์ดกระจอก ผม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 ไปทางนี้ก็ได้ไปทางนี้น่าจะเร็วกว่า ได้โปรด ได้โปรดอย่าดันไงครับได้โปรดครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆ checkpoint แล้วครับเก็บโอ้ โอ้โหเอาใหม่ครับ checkpoint แล้วครับ checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว มึงโดน โอ้มีลมด้วย ข้ามครับ โอ้ยผลักไม่โดน เฮ้ย ช่วยผลักผมทีเออ ให้มันได้กี่ดิวะเออมาแล้ว เออ เมื่อกี้กูจะพูดอะไรวะเออช่างมันเถอะผมผมลืมไปแล้ว คลิปนี้คลิปนี้น่าจะตัดต่อไม่มากมากหรือมาก ตัดตัดไม่ตัดไม่รู้ แต่คือ คลิปนี้ขอสักสิบนาที ต่อคลิปกูขอละ อย่าเพิ่งตาย ใจเย็นๆตอนนี้เรานำโด่งเราเร็วมากเราเราค่อนข้างไวในระดับหนึ่งเลย เออแล้วขอบคุณยี่สิบเจ็ดคนติดตามทั้งคนใหม่และคนเก่าด้วยครับขอบคุณมากครับผม ผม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 เอ้ยทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะ เอาจริงนะคือการที่ นั่งอัดเกมอยู่ในห้องแบบคนเดียวแบบโลลี่ แล้วพูดใส่ไมค์อยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีใครแม่งเหมือน โรคจิตอะไรสักอย่าง เหมือนคนนั่งคุยอยู่คนเดียว อย่าล้มนะไม่เออ ทุกคนที่เขาอัดเกมมานานๆแล้วเขาพูดเยอะๆเนี่ยเขาทำได้ไง ผมไม่เข้าใจ โอ้ยอย่า เออ ไปไป ไปเลยเจ้าก้อนเยลลี่ นายทำได้ เมื่อกี้เราก็นำไม่ใช่เหรอวะแต่ตอนนี้ไอ้ไอ้พวกนี้แม่งเริ่มตาม เฮ้ยอย่าล้มโอเค วิ่ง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 สุดสุดแรงเลยข้างหลังมีถึงโอ้โหข้างหลังก็มีเยอะอยู่ข้างหน้าก็มีเยอะเหมือนกัน ผมต้องไปอันนี้ไปอันนี้น่าจะได้ ขึ้นผมผมขึ้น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  ไอตัวที่มันอยู่ด้านล่างมันคิดอะไรอยู่ ใจเย็นๆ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 ทุกคนใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป เออโอเคจบละเข้าเข้าเข้าได้ใจเข้าเออ เออซึ่งหมวดนี้ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ค่อนข้างสามัคคีกับคนอื่นในระดับหนึ่งเลยผมจะนำพาชัยชนะมาให้พวกเขาเองครับ ไปครับไปครับวิ่ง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 ด้วยความรวดเร็วครับดันครับดันดันครับผมดันอยู่ครับผมดันอยู่ครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆเอ่อได้โปรดเรา ผู้คนที่ติดตามผมอยู่นะครับเอ่อหมายถึงไม่ใช่หมายถึงไอ้ไอ้พวกเนี้ยครับได้โปรด ค่อยช่วยสามัคคีกันหน่อยได้ไหมครับผม เฮ้ยไอ้สีแดงแม่งลงไปกันแล้วว่ะ ผมจัดการมันเองผมเดี๋ยวผมจัดการมันเอง ผมจัดการมันกด กด กด ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้สีเราต่ำเฮ้ยสีเราไม่ไปกันเลยเราแพ้เหรอเนี่ยโอเคผมยอมรับ ความพ่ายแพ้ พอแล้ว โอ้แม่งเอ้ยทำไมมันบัดซบขนาดนี้ผมว่าสงครามมันยังไม่จบที่ตอนนี้หรอก การที่คลิปเรามันยังไม่ถึงสิบนาทีตามที่ผมหวังไว้ ทุกอย่างมันก็ยังไม่จบมันจะดำเนินต่อไป เรามา เฮ้ยกอซิลล่าวะ คิดว่าเฟี้ยววะ เคยโดนซานต้าจับทุ่มมาฮะ นักมวยปั้มเก่านะเว้ย อืม เออ ไม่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 เราเราโดนตีโอเคแม่งปัดใครไม่รู้มาโดนผม นิดหน่อยโหมดนี้ผมเซียนโหมดนี้ผมเซียนโหมดนี้ผมเซียน ผมเซียนมาก นี่เราก็แบบกระโดดแบบต่อเนื่องโอ้แม่งซานต้าอีกคนแม่งมาชนเฮ้ยทำไมทำกันอย่างนี้ เอ้ยเล่นกันดีๆไม่เป็นเหรอวะหืม เฮ้ยชนเหรอ เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมวันนี้ ดวงซวยอย่างนี้เนี่ย เออ ข้างหน้ามีไม่ถึงสี่สิบสามคนหรอกมั้งผมว่า น่าจะมีประมาณสิบกว่าคนแหละแต่ไม่ใช่สี่สิบสามคนแน่นอน ทุกครั้งมันเคยกระโดดหลบ กระโดด มอบ เออ เออไปไปด้านข้างไปไปด้านนี้ด้านนี้แม่งคนไปน้อยดีจะได้ผมจะได้ไม่โดนลูกหลงจากการที่พวกแม่งโดนตีกัน นี่คือเหตุผลที่น่าเชื่อถือ มาก โอ้โหลมพัดเข้าใหม่กูจังเลย เอ้ย เกือบละ เกือบ เกือบละ เกือบแล้ว เออ เข้าเข้าเลย เข้าเลย ไม่รอ ไม่ ไม่รออะไรทั้งนั้น ไม่ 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 ผมว่าเราต้องรีบแล้ว เราจะชนะไปด้วยกันใช่ไหมทุกคน เราจะไม่จบที่ด่านนี้หรอก ตั้งใจมาก เออ เปล่า เปล่า ไม่ได้ตั้งใจหรอก ไม่มีอะไรจะพูด คิด คิดอะไรออกก็พูด พูดไม่ไป <laughs> นั่น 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 นั่นแหละ เอ้ย เสียงลมเข้าไมค์เก่ง ขอบคุณมากเลยพระพาย ได้โปรด ไอ เออ ตอนนี้ไม่รำคาญไอ้ ไอ้พวกนี้ละ เริ่มรำคาญลมที่เข้าไมค์กูแล้วตอนเนี้ย เอ้ย แหม เอ้ย ผมลืมไป โอ้ ถ้าเป็นอย่างนี้แม่งกระโดดไม่ได้ดิ อ่า แรงแม่งน้อยไป ข้างหน้ามีคนอยู่นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ด้านเนี้ยทัน ด้านเนี้ยทัน เอ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้โห โหมดนี้แม่งโหมดที่ไม่ถูกชะตาผมแม้แต่นิดเดียวเลย เออ เข้าห่วงหนึ่ง ถ้าเราชนะโหมดนี้ได้โหมดอื่นมันก็ easy ของเราแล้ว คิดแค่นั้นแหละ ผมเอาบันไดไปไปวางไว้ก่อน มันจะได้ขึ้นได้ โอเค ไอ้เยลลี่ตัวนี้แม่งเฟง่ายจัง โอเคแม่ง ตรงนี้น่าจะได้อยู่ เอ้า กดกระโดดไม่ติด what the fuck โอ้โห คีย์บอร์ดกระจอก ผมยังไม่บอกครับ มันคือยี่ห้ออะไร เออ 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 เพื่อมันดูปิงๆไหม ผมรู้สึกว่าผมโดดโดนห่วงแล้วสักแป๊บหนึ่งมาถึงจะนับว่าผมได้แต้ม ย้ายมานี้ เราหวังห่วงหนึ่งแต้มก็พอ เราเราไม่ต้องหวังห่วงที่มันได้แต้มเยอะๆหรอก ระหว่างเราไม่รีบ เราชิวๆ ยังเหลืออีกสิบสองตำแหน่งให้เราไปยืน อือ วงทอง โอเค ไม่ทัน ถ้าไปตรงนั้นไม่ทัน เรารออยู่ตรงกลางเนี่ยแหละ เฮ้ย กดกระโดดไปติดอีกแล้ว spacebar ให้มันเอาไปเถอะ เอ้ย ขึ้น เอ้ย โดดไปตรงนั้น น่าจะถึงอยู่ อืม อีก อีกห่วงเดียว ห่วงนี้แหละ ห่วงนี้แหละ ของผมเอง อืม ด่านนี้เอามงกุฎเลยป่าวะเนี่ย ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ เราไม่รีบครับ ใจใจเย็นๆครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใจเย็นๆ ลอยตัว เอ้ยอย่าโอ้ยเกือบตกใจหมด ด้านนี้ผมเล่นไม่เก่งอะดิผมเคยเล่นอยู่รอบนึงอะ ไอตอนใส่ชุดไอรอนแมนอะไอชุดอะไรวะไอชุด เอ่อไอรอนแมนมาร์คมาร์คมาร์คเอ็กเออ อะไรประมาณนั้นแหละผมจำได้อยู่ ไอชุดของอิมแลบอะ อย่านะเอ้ยเกือบโชคดีเมื่อกี้มงชนนวม อย่านั่นไงกูว่าแล้วผมยอมแพ้ละลาก่อนในในเอ้ยไม่นึกว่าถ้าโดนอันนี้จะจบเลยเกมเลย ยังไม่จบอ่ะ เขารับแค่สิบคนหนึ่งในสิบนะคือผม เฮ้ย อะไร มึงชนะไปเลยป่ะพวกกูไม่ชนะแหละกูยอมแพ้ละ จริงๆ กูยอมแพ้ละ จังหวะนี้แหละ เออนั่นแหละ จบแล้วครับจบแล้วทีนี้จบแล้วไม่ไม่มีอะไรต่อแล้วผมว่าแค่นี้มันพอแล้ว ผมว่าเราจะหยุดพยายามแค่นี้พอ
Tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. You.